บอกตัวเองฉันมาทำอะไรที่นี่
เดี๋ยวคุณหมอเตรียมยาก่อน
โอ้ ขอเติมน้ำแข็งได้ไหมคะ โอ้ my god
สวัสดีค่ะ พบกับอีฟและรายการสวยศาสตร์อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะอีฟอยู่ที่ V Square Clinic ที่เซ็นทรัลบางนาชั้น สิบสี่ ค่ะ วันนี้อีฟจะมาทำโบท็อกซ์รักแร้นะคะ ซึ่งครั้งนี้อีฟไม่ได้ทำเองค่ะ ขอเชิญเลยค่ะหนูทดลองของอีฟ สวัสดีค่ะพี่แคท วันนี้พี่แคทพร้อมไหมที่จะมาเป็นหนูทดลองให้อีฟ
พร้อมแหละ
ได้ข่าวว่าโดนจิ้มมาเยอะแล้ว
แต่อย่างเดียวที่ยังไม่เคยลองคือรักแร้
เป็นคนมีปัญหาอะไรกับรักแร้ไหม
เป็นคนเหงื่อออกเยอะ แล้วเราเคยได้ยินมาว่าแบบโบท็อกมันสามารถเอาไปฉีดตรงรักแร้ได้ แล้วทำให้เหงื่อออกน้อยลง
อืม
แล้วก็แบบทำให้กลิ่นตัวลดด้วย
อืม
ก็เลยอยากจะลองดูว่ามันลดจริงไหม
เราไปปรึกษาคุณหมอก่อนไปปะไปค่ะ มีความคาดหวังกับการฉีดโบท็อกซ์รักแร้ขนาดไหนคะ
ก็คาดหวังนะ เพราะว่าเราฉีดโบท็อกที่อื่นมันก็ช่วยไง เพราะฉะนั้นรักแร้มันก็ควรจะช่วยไง เพราะว่าโบท็อกอะช่วยได้ทุกอย่าง
โกนขนรักแร้มายัง
ก็แล้วคนรักแร้มีสามเส้นเหมือนปังปอนอะ
ไปดีกว่า
หมอดี
สวัสดีค่ะ
คืออยากรู้ว่าค่ะว่าฉีดโบท็อกรักแร้แล้วแบบรอยย่นมันจะหายไปไหมคะ
อ๋อหลักๆมันจะช่วยเรื่องลดปริมาณเหงื่อลดกลิ่น
อือฮึ
ความกระชับของผิวอาจจะเป็นผลพลอยได้ อาจจะช่วยทำให้ผิวดูกระชับขึ้นด้วยนิดนึง
การฉีดโบท็อกเพื่อลดเหงื่อเนี่ยมันไม่ได้อันตรายใช่ไหมคะ เพราะมันเป็นกลไกร่างกายที่ทำให้เหงื่อออกเป็นเรื่องปกติ
มันจะเป็นแค่ออกฤทธิ์เฉพาะบริเวณ ส่วนอื่นของร่างกายเหงื่อก็ยังสามารถขับออกมาได้ตามปกติ จริงๆแล้วโบท็อกซ์เนี่ยฉีดได้ทั้งบริเวณรักแร้ฝ่ามือฝ่าเท้า
อ๋อฝ่ามือก็ฉีดได้เหรอ
กันนะแต่
อ๋อเวลาจับมือผู้ชายไงแล้วแบบกลัวเหงื่อ่เยอะไง
ใช
มันเห็นผลขนาดไหนคะคุณหมอ
โดยทั่วไปแล้วอาจจะลดได้สูงสุดถึงประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้
อืมเยอะนะอืม
ครับผม ตอนฉีดก็จะรู้สึกแค่เหมือนมดกัดนิดเดียว
ประมาณกี่เข็มคะพี่หมอ
โดยทั่วไปก็ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ จุดราวๆนี้
ยังให้พี่หมอ
อ๋อ ยี่สิบถึงสามสิบจุด เข้ามาแล้วรู้สึกว่าเราเป็นแบบเหมือนสิ่งสกปรกอะเพราะว่าคลินิกอะสะอาดมาก
ใช่ สะอาดมากจริง
เดี๋ยววันนี้โบท็อกซ์ที่เราใช้นะครับ ยี่ห้อ Neuronox ขวดละ หนึ่งร้อย ยูนิต เราจะใช้ สองร้อย ยูนิต นะครับ ของที่ V Square Clinic เราจะแกะกล่องผสมยาดึงยาให้ดูให้จะได้มั่นใจว่าได้ยาที่เป็นของแท้
อันนี้ก็ดีอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าแบบบางทีไปที่อื่นอะอยู่ดีเขามาพร้อมเข็มเลยอะ
ใช่ใช
แบบเอาอีหยังมาฉีดให้เราหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ที่นี่คือหมอก็แบบแกะอย่างนี้เลยอะ
่ ใช่ใช่ใช่ เออ
ฉันยังไม่พร้อมที่จะโชว์เลยเขินมากเลยอะเกิดมาไม่เคยทำท่านี้เลยอะ
แล้วก็จะฉีดให้มันครอบคลุมทั้งบริเวณแนวรักแร้ตรงนี้ครับ
อืม
ขอบเขตก็ประมาณสี่เหลี่ยมตรงนี้แล้วเราก็จะเหมือนแบ่งเป็นช่องเล็กๆ
อ๋อ
เพื่อที่จะกระจายตัวยาให้มันครอบคลุมต่อมเหงื่อทั้งหมดเดี๋ยวคุณหมอเตรียมยาก่อนสักครู่นี้บอกไป
อือหือฉันมาทำอะไรที่นี่ บอกตัวเองให้กำลังใจตัวเองอยู่
ให้คิดว่าจะยาชาหรือจะน้ำแข็งเย็นๆเลย
ไม่ต้องไม่ต้องลองลองดู
ยาสลบเลยต้องยา
เวอร์ปะ
อันนี้คือหนาว
ตื่นเต้นมากเลย
นิดเดียวประมาณ ยัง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 
ไม่รู้สึกเลยอะเฮ้ยไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บอ่ะเริ่มละนิดนึง โอ้ ขอเติมน้ำแข็งได้ไหมคะ
เดี๋ยวเรามารอดูว่าอีกข้างหนึ่งพี่แคทจะขอยาชาหรือไม่
มันความรู้สึกเดียวกับเวลาฉีดหน้าแหละ แต่ว่ามันดันไหลเข็มหน่อย
ใจให้เป็นกำลังใจให้ไม่เจ็บไม่เจ็บแต่ว่ากำมือไม่ปล่อยเลย
Oh my god Oh my god
ไม่เป็นไรนะพี่แคทอีฟอยู่ตรงนี้ยังมีอีฟที่เข้าใจพี่แคท สั่นเสีย
ทุกอย่างจะดีขึ้น
ไปค่ะ
เสร็จแล้ว
คุณหมอคะ แล้วสำหรับการดูแลรักแร้เนี่ยดูแลยังไงบ้างคะ
งดการทำพวกทรีทเมนต์เลเซอร์รวมถึงงดการใช้โรลออนก่อนในช่วง
อืม ค่ะ
หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกนะแล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารพวกของหมักดองเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อืม โอเคค่ะ คุณหมอยังไงวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยขอบคุณนะคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้รู้สึกยังไง
ไม่เจ็บเลยเฉยๆ
ไม่เจ็บเลย
อาจจะเมื่อยๆนิดนึงมันล้า
อ่า
เพราะว่าเราอยู่ท่านี้นานมาก
อ่า โอเคค่ะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจมีปัญหากลิ่นกาย แล้วก็มีเหงื่อเยอะเนาะสนใจอยากจะลองมาโบท็อกซ์รักแร้ก็มาได้เลยนะคะที่ V Square Clinic วันนี้อีฟกับพี่แคทค่ะ ขอตัวลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวรอบหน้าอีฟจะพาไปทำสวยที่ไหนอีก อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย